วันนี้วันที่ 5 เดือนมีนานะครับ 2566 ผมอยู่ที่วัดสะแกนะครับ วัดครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะครับภารกิจในวันนี้ คือ ผมจะมาชม วัตถุมงคล ปี ย้อนยุคปี 2540 นะครับ
ก่อนจะไปที่ตู้วัตถุมงคลนะครับอย่าลืมแวะมากราบที่องค์หลวงปู่ดู่ณ กุฏิของท่านที่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะอยู่ติดกับ ศาลาจำหน่ายวัตถุมงคลนั่นแหละครับ กราบเสร็จก็อย่าลืมเอาน้ำมนต์นะครับที่ท่านทำไว้ให้สมัยที่ท่านยังทรงสังขารอยู่นะครับใครมามือเปล่าก็จะมีขวดไว้บริการ ฟรีนะครับ รับน้ำมนต์ไปแล้วก็ ช่วยกันหยอดตู้ ทางวัดด้วยนะครับก็อธิษฐานในใจว่าเป็นการร่วมทำบุญทุกอย่างแล้วก็ ถวายเป็นค่าน้ำมนต์ไปแล้วกันเนาะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผู้คนก็จะเยอะ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับทำให้การถ่ายทำค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะครับก็เกรงใจ คนอื่นเขาด้วยนะครับเพราะ เป้าหมายของเราก็เพื่อมาดูนะครับว่าพระเศียรพรหมแล้วก็ พระเหนือพรหมเนื้อผงที่ผสมอัฐิธาตุหลวงปู่ดู่นะครับหรือรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ปี 2540 นั้น ยังคงอยู่หรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่า สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ออกเพจ อาจินไตรนะครับนำไปกระจายข่าวก็ผู้คนก็มาเหมากันจนหมดแล้วนะครับ เหลือ เนื้อเดียวกันพิธีเดียวกันก็เป็นรูปพระปางประธานพรนะครับเป็นพิมพ์คะแนนเหมือนกันองค์ละ100เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยต้องได้บูชาเป็นพระปางประธานพรมาแทนนะครับชมองค์จริงกันครับว่าลักษณะองค์พระนะฮะเป็นอย่างไรนะครับก็ องค์ท่านก็จะไม่มีกล่องใส่ให้นะครับก็ที่วัดก็จะใส่พานมาให้เลือกลักษณะ อยู่ในถุงอย่างนี้เลยนะครับเนื้อองค์พระก็จะเปราะๆอย่างนี้นะครับเพราะว่ามวลสารนี้ ก็จะเป็นผง พระพุทธคุณ นะครับผงจักรพรรดิผงอะไรเก่าของหลวงปู่ดู่แล้วก็ เขาก็มีการผสมอังคารธาตุของพระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่ลงไปในเนื้อพระด้วยนะครับก็เลยเป็น เรียกได้ว่าเป็น ต้นเหตุของพลัง พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ที่บรรจุอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะจนเป็นที่เลื่องลือโดยเฉพาะ นะครับ พระพิมพ์เศียรพรหมนะครับจะแรงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะรองลงไปก็พระเหนือพรหมนะครับซึ่ง สาเหตุที่ หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเพจของคุณอาจินไตร นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่ผมเองก็เป็น FC อยู่นะครับแล้วก็ คนทั่วไปที่ชอบเรื่องวัตถุมงคลนะครับจะเข้าไป ศึกษานะฮะว่า คุณอาจินไตรเนี่ยเขาบอกว่าพระเศียรพรหม รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ปี 2540 เนี่ย มีพลังอันดับหนึ่งของรุ่นเลย นะครับรองลงไปก็จะเป็นพระเหนือพรหมนะครับ แต่แกไม่ได้เอ่ยถึงก็คือพิมพ์นี้ครับคือพิมพ์พระ ประธานพรนะครับก็เลยยังเหลืออยู่นะครับ ส่วนพระเศียรพรหมแล้วก็พระเหนือพรหมนั่นนะหลังจากที่ออกเพจอาจินไตรไปก็มีคนไปเหมาเอามาเก็งกำไรนะครับซึ่งออกให้บูชาตาม ร้านพระเครื่องต่างๆหรือว่าตามออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมยังเห็นว่ายังมีอยู่นะ ให้บูชากันถึงองค์ละ599บ้าง นะฮะแล้วก็ ยังมีคนไปเลียนแบบก็มีอีกนะครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่และยังบูชาได้อย่างปลอดภัยที่วัดนะครับปีเดียวกันเนื้อเดียวกันพิธีเดียวกัน ก็จะเหลือเป็นพิมพ์นี้ครับ พิมพ์พระประธานพรเป็นพิมพ์คะแนนนะครับผู้หญิงห้อยก็ดีเด็กๆห้อยก็ได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมบูชามา2 องค์ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กรอบแล้วก็เอามา ใส่ สายประคำเอาไว้กำสวดภาวนา นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมองค์พระกันครับเนี่ยฮะองค์พระก็จะประมาณนี้นะครับนี่ แกะออกมาจากซองเนาะจะได้เห็นชัดๆ แต่ก็จะเป็นพิมพ์ตื้นๆหน่อยนะ เนี่ยฮะ คนก็จะเบียดกันหน่อยนะครับคนไหนที่ เลือกก็อาจจะเลือกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันที่ไป มันเป็นวันหยุดด้วยนะครับเราก็ต้องแบ่งๆคนอื่นเขาด้วยนะ นี่ฮะก็จะลักษณะประมาณนี้นะไม่ทราบว่าเห็นได้ชัดไหม นะฮะ เนี่ยถ้าคุณเอามา ทำอนุสติก็พยายามเลือกที่ชัดๆหน่อยนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เหลือๆอยู่นั่นก็พิมพ์ทรงก็จะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับเนื้อผ้าก็จะร่วนๆหน่อย เนื่องจากมีอังคารธาตุของพระเดชพระคุณหลวงปู่ดูผสมอยู่ ผสมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องเศษพวกนี้นะครับถ้าไปหก ตกหล่นที่ไหนที่เป็นที่ไม่อันควรนี่บอกได้เลยนะครับเฉพาะผงพุทธคุณนี่ก็เกิดบาปเกิดกรรมไม่ใช่น้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเลยนะครับเนื้อพระนิดเดียวก็มีผลนะครับ เพราะเป็นของสูงนะครับเป็นของจาก เรียกได้ว่าวัตถุมงคลในสายหลวงปู่ดูสายวัดท่าซุงหรือว่าสายครูบาอาจารย์สาย พระปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยมีเทพมีพรหม คอยปกปักรักษาอยู่แล้วนะครับ คือพระ ท่านเลือกคุณนะครับไม่ใช่คุณเลือกพระ นะเพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าคุณถูกโฉลกถูกชะตาองค์ไหนนะครับก็ บูชาได้เลยนั่นแหละฮะแสดงว่าองค์นั้นจะไปค้ำคุณวาสนาคุณนะครับ พลังพุทธคุณนะครับมีแน่ๆทางด้านร่มเย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็พวกโชคลาภทั้งหลายเนี่ยเนื่องจากเป็นพิมพ์ประทานพรนะครับแต่ว่าถ้าจะให้โดดเด่นโดดเด้งเหมือน พระเศียรพรหมหรือว่าพระเหนือพรหมอย่างนั้นนะ ก็คงให้พลังไปคนละด้านนะครับ ก็สมัยที่องค์ท่านหลวงปู่ดูอยู่นะครับพระเศียรพรหมแล้วก็พระเหนือพรหมเนี่ย องค์ท่านก็จะเลือกคนให้ อย่างไรนะครับท่านละสังขารไปแล้วนะครับ พระของท่านก็ยังคงเลือกผู้บูชา ฉันนั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมี ให้คุณ มีที่วัดหรือให้คุณบูชาอย่างนี้คุณก็ไปบูชาเถอะครับคิดซะว่าร่วมทำบุญด้วยและองค์พระท่านก็เลือกคุณด้วยนะครับ อย่างตอนสมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่ดูอยู่นะครับต่อให้มีพระเศียรพรหมอยู่ในมือถ้าคุณไม่มี วาสนาบารมีหรือว่ามีโฉลกที่จะ บูชาพระเศียรพรหมได้องค์พระเดชพระคุณท่านก็ไม่ให้นะครับท่านก็จะให้พิมพ์อื่นมาแทน นะครับเพราะฉะนั้น อย่าเห็นว่า ไม่มีพระเศียรพรหมหรือไม่มีพระเหนือพรหมแล้วจะไม่ไปเอานะครับไปเอาเถอะครับนะไปบูชาไปร่วมกันทำบุญที่วัดครูบาอาจารย์ด้วยกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ